โอเคก็กราบสวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเจ้า 60 TP นะครับ เป็นรถประเทศโปแลนด์ tier 10 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นดูว่าอุปกรณ์ 3 ตัวนี้จะเล่นสู้คนอื่นได้ไหม แล้วก็รถผมเพิ่งได้มานะครับผล skill ยังฝึกไม่เต็มเลย ฝั่งขวาได้นะครับ ดูสิครับยังแดงเถือกอยู่เลย รถใหม่ไม่ใหม่ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ วันนี้ผมมาอยู่ใน map มินซกถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นลาย K ครับ K1 K2 ส่วนฝั่งขวามีรถไปเยอะแล้วนะครับ โอเคไปกันเรื่อยๆครับ รถเราไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ไม่ถือว่าช้ามากนะครับ มี PC 25T เจอแล้วครับ เข้ามาสเกลแล้ว มี Leopard PTA อีก1คัน แล้วก็มี F16 บินผ่านตกใจหมด ผมจะใช้เป็นลูก AP ก่อนนะครับ ถ้าผมเจอรถถังหนักแล้วผมขอใช้ลูกทองแล้วกัน โอเค IS-3A โผล่มาโดนไป2นัด ตอนนี้ออกไม่ได้เพื่อนเรากักอยู่ ผมขอมา รอยิงตรงนี้ก่อนแล้วกัน มี แจ็คไทเกอร์โผล่มานะครับ ขอมา รอตรงนี้แล้วกัน แจ็คไทเกอร์ผมน่าจะยิงได้นะ ไม่โดนครับ โดนลูกทองไปนะผมนะครับที่โดนลูกทองไม่ใช่เขา <laughs> โอเคเดี๋ยวผมรอโหลดแป๊บหนึ่งครับจะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมขยับยิงนิดนึง ตอนนี้ผมก็ใช้ลูก AP อยู่นะครับ โอเค ผมซ่อมเลยแล้วกัน โอเคผมยิงแยกไป777เอาคืนมาได้นัดหนึ่งครับ เหลือโปเกตโต้นะครับ กำลังปุบโผล่อยู่ข้างหน้าผม ตอนนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนก็เดินแล้วครับเดี๋ยวผมเดินเลยแล้วกัน ผมเดินมาจิ้มตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคไฟติด มีซ้ายเจอผมนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ขวา ขวาเจอผม โอเค BC 12 ทีโดนไป755ครับ โอ้ตอนนี้ผมก็ติดบันไดนะติดบันไดดีกว่านะครับดีกว่าติดไฟแนนซ์ <laughs> ไม่ติดหรอกครับเพราะว่าคันนี้ผมซื้อสดนะผมไม่ติดไฟแนนซ์นะแง่วมุก5 บาท10 บาทก็เอานะครับผม ตอนนี้ผมเจอแบทแชทนะครับ ขอเล็งแป๊บนึงครับ โอเค แบทแชทโดนไป774ครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไปอยู่ข้างหน้ามีสกอร์เปียนคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอเล็งแป๊บนึงโหเขาหลบเข้าไปแล้ว โอเค ผมเล็งรอเลยแล้วกัน ตอนนี้ขวาเหมือนจะแตกนะครับ ไฟผมติดนะครับ สกอร์เปียนจีเจอผมผมขอถอยนิดนึงครับ โอเค ตอนนี้ไม่ต้องกลัวจอนนะครับจอนเขาฝั่งนู้นตายแล้ว เดี๋ยวผมขอกลับไปฐานก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผม วิ่งกลับฐานก่อน เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนฝั่งขวาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้โหลดลูกทองเป็นที่เรียบร้อย เอาชัวร์นะครับ ตังติดลงติดลบ ไม่เป็นไรครับ ขอให้ทีมได้ชนะช่างมัน อันนี้ซ้ายมือนะครับซ้ายมือซ้ายมือ เจอ60 TP โอเค60 TP โดนไป712ครับ ผมกลับฐานก่อนนะครับ ผมขอชิดขวาแล้วกันF16 มาอีกแล้วผมก็ตกใจ เราระวัง60 TP ด้วยนะครับ โอเค ผมมาเล่นดักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาต้องมาแน่ๆครับ มี T95 FB 4201 ไปสเกลให้ ตอนนี้ผมเล็งไม่ถึงนะครับเขาอยู่ขอบฝั่งนู้นเลยขอขยับไปอีกนิดนึง โอเคตอนนี้ผมก็เจอละ ขอเล็งแป๊บนึงครับ โอเค ไทโฟเฮฟวี่โดนไป300นะครับ ตอนนี้มีคนยิงมานะครับน่าจะยิงสุ่มมานะ ผมขอปักหลักตรงนี้เลยแล้วกัน60 TP นะครับตอนนี้ผม ยิงไม่ถึงเดี๋ยวผมขอไปอยู่กับ Leopard แล้วกัน เอาเข้าตรงๆไม่ได้ครับต้องอ้อมนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเหลือเยอะกว่านะ เลือดฝั่งเขาก็เหลือเยอะกว่า ไม่ต้องรีบครับค่อยๆไป ถ้าเรารีบเราจะเสียเปรียบนะครับเราจะเสียท่าให้เขา ตอนนี้เพื่อนก็สเกลเจอ60 TP นะครับ โอเคมี ลาย8 1คันนะครับ ผมขอมา ดู60 TP ก่อนนะ อุ้ย เพื่อนตกไอ้นี่โอ้โหตายแล้ว มี E5 โผล่มานะครับคันหนึ่ง ขอเล็งแป๊บนึงครับ โอเค E5 โดนไป733นะครับ ขอโหลดอีกแป๊บนึงครับ4วิ โอเค ขอเล็งแป๊บนึงครับ Nope. โอ้โหไม่โดนครับ ก็หลบไปก่อนนะ เดี๋ยวให้เพื่อนฝั่งนี้ยิงแล้วกัน โอเค ฝั่งนี้ถ้ายิงได้เดี๋ยวเพื่อนยิงเราไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวปล่อยก่อนเพราะว่าเรา ถ้าเราออกไปตอนนี้เราจะเสียเปรียบเพราะว่าฝั่งไกลรอยิงเราอยู่ มีฐานคันนึงนะครับผมยิงไม่ได้อะ มีเลียวพาดมาข้างหลังผมคันนึง โอเค เลียวพาดโดนไป729ครับ แล้วก็มี E100 มานะครับ โอเค ผมบล็อกได้นะ โอ้ผมยิงไม่ได้ครับติด มี60 TP อยู่ข้างหลังผมนะครับ ผมออกมายิงแล้วแล้วกัน โอเค จะผ่าตอนนี้ยิงคมครับยิงคม โอ้ย E100 ยิงผม สวย โอ้ย เราแลกกันคนละนัด <laughs> ไม่ ผมไปพลาดเสียดายครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นครับว่า T95 จะเอาชัยชนะมาได้ไหมเพราะว่าเลือดแต่ละคันเหลือน้อยนะโอ้โห T95 เสียดายแทนเลยลูกเมื่อกี้ สวย T95 ได้โอกาสแก้ตัวสวยครับสวย ผมว่าคนนี้เขาเล่นเก่งครับ เสียดายมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับว่ายิงไปเท่าไหร่ผมยิง 60 TP ไป 3 นัดนะครับ damage 2,118 E5 1 นัด 733 BC 25T ยิงไป 1 นัดนะครับ 774 ความเสียหายมีป้อมแล้วก็ผู้บังคับการส่วน Leopard PTA ผมยิงไป 1 นัดได้มา 729 ความเสียหายนะครับตีตะขาบแล้วก็ Jagdtiger ผมยิงไป 1 นัด 777 โหเลขสวยนะครับ777 ความเสียหายรางกระสุนครับแล้วก็มี BC 12T ผมยิงไป 1 นัด 755 นะครับ damage ส่วนผมยิงไปได้ 1 kill นะครับ damage ได้มา 6,196 ยิงไป 11 นัดนะครับจำนวนเข้าเป้า 9 นัด เจาะเกราะ 9 นัดนะครับก็ได้เงินมารวมบัญชีพิเศษนะครับ 66,354 รวมๆแล้วก็เงินติดลบไป 14,000 ได้ค่าประสบการณ์อิสระมา 6,636 นะครับ
เกมนี้ผมก็แอบเสียดายนิดๆนะครับ
ถ้าเพื่อนยิง Leopard PTA ให้ผมได้ตั้งแต่แรกผมอาจจะเหลือเลือดเยอะสู้กับ E100 แล้วก็ 60 TP ได้น่าจะ 2 นัดหรือ 3 นัดได้เสียดายมากครับแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเกมนี้ก็เล่นได้ดีถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ